กับข้าวใส่บาตรค่ะ อาหารบ้านๆ อาหารใส่บาตรค่ะ ทอดปลาช่อนแดดเดียวใส่บาตรค่ะ น่าทานไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ ปลาช่อนแดดเดียวทอดค่ะ ไว้ใส่บาตรสองตัว อีกสองตัว แบ่งน้องบ้านใกล้กันค่ะ พร้อมค่ะ อาหารไปใส่บาตรค่ะ มีขน- มีนม มีขนมแห้ง มีปลาช่อนแดดเดียว ไปใส่บาตรด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง เดินทางปลอดภัย พบเจอแต่สิ่งดีๆ คนดีๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ